สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหิวหนังทีละคำครับวันนี้เสนอคำว่า Best Boy เนื่องจาก เนื่องจากอะไรดีล่ะ <laughs> เนื่องจากว่า เราไหนๆเราก็เดือนนี้เป็นเดือน Pride Month เนาะแต่เราก็แบบพูดประเด็นถึงเรื่อง เซ็กซ์เรื่อง gender กันมาเราก็มีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจที่แบบ ที่เป็นชื่อตำแหน่งในเครดิตที่เราเห็น แล้วก็แบบมันมีการระบุเพศเอาไว้ด้วยนั่นคือคำว่า best boy จริงเรา ก็เลยแบบสนใจคำนี้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนนอกวงการหนังอย่างเงี้ยสำหรับส่วนตัวเราไม่รู้จักคำนี้มาก่อนเลย เราก็เลยแบบอยากมาชวนคุยว่า จริงแล้ว Best Boy เป็นใครแล้วทำหน้าที่อะไร
ก็อย่างที่โอเล่บอกเลยว่าในตำแหน่งใน ทีม production การผลิตภาพยนตร์เนี่ยนะมันก็มีบางตำแหน่งที่มันจะมีเพศที่มาเกี่ยวข้องด้วยอย่างอาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึง continuity ไปใช่ไหมเอ้ยคำที่แล้วเราพูดถึง continuity ไปใช่ไหม มันก็จะเมื่อก่อนมันก็จะมีคนเรียกตำแหน่งนี้ว่า continuity girl แบบเป็นเด็กผู้หญิง แล้วก็มี best boy เนี่ยที่เป็น boy เด็กผู้ชายแล้วก็มี boom man ที่เป็นผู้ชาย boom man ก็คนถือไมค์บูมอะนะ แต่ทีนี้เนี่ยคำที่แต่ละคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นก็คำว่า best boy เนี่ย มัน ชื่อมันไม่ได้บอกเลยนะว่าทำอะไรไม่เหมือนตำแหน่งอื่นๆ
เป็นเด็ก ผู้ชายให้ดีที่สุดหรือเปล่า
best boy แบบเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายดีที่สุด คือการที่จะเข้าใจว่า best boy ทำอะไรเนี่ยก็ต้องรู้จักตำแหน่ง แผนกของการถ่ายหนังสองแผนกก่อนก็คือแผนก แสงแบบ ช่างจัดแสงช่างจัดไฟอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า electrician หรือว่า lighting department ก็ได้ ในบาง แต่ละที่ก็ใช้ไม่เหมือนกันนะ โอ้ยฟ้าร้องเข้าแน่ แบบ
แต่ได้ยินอยู่ เหมือนเป็น side effect
โอเคถ้าสมมติใครได้ยินก็คือตอนนี้บ้านแห่งพายุเข้าอยู่นะคะอาจจะได้ยิน background เป็นเสียงฝนเหมาะกับการฟังก่อนนอน โอเคต่อก็คือว่า
ASMR
แผนกแรกที่ต้องรู้จักก็คือคนจัดแสงเนาะ lighting department หรือว่าช่างไฟที่เราก็จะใช้คำว่า electrician แผนกที่สองที่ต้องรู้จักก็คือ grip ซึ่ง grip เนี่ยก็เป็นคำที่อีกคนนึงแบบ เป็นอีกคำหนึ่งที่หลายๆคนที่ไม่ได้คุ้นเคยกับวงการการผลิตภาพยนตร์อาจจะไม่ได้รู้ว่า grip เนี่ยคืออะไร grip เนี่ยก็คือแผนกที่คอยจัดการกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการ เคลื่อนกล้องเคลื่อนไหวกล้องต่างๆอะไรเงี้ยเช่นราง dolly เวลาที่เราเคลื่อนกล้องต้องการที่จะเคลื่อนกล้องจากซ้ายไปขวาจากหน้าไปหลังอะไรเงี้ยเป็นระยะทางยาวๆอ่ะแล้วก็ต้องมีการวางรางคล้ายๆรางรถไฟแล้วก็เอากล้องขึ้นบนรางแล้วก็เข็นไปเพื่อให้มันได้ movement ที่ smooth นึกออกไหมคือเราไม่สามารถที่จะมาแบบ crop zoom ได้เพราะว่า หลายๆคนก็จะรู้ว่า มันไม่เหมือนกับเวลาเราเดินไปข้างหน้าเราจะเห็นระยะ ของแต่ละอย่างที่มันไปอ่ะมันไม่เหมือนกันกับการที่เราซูมภาพแบบเหมือนทุกคนแบบขยายภาพอย่างเงี้ย เราก็ต้องมี ราง แล้วก็เข็นไปหรือว่าไอ้พวกเครนต่างๆ ที่จะยกกล้องขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยหรืออุปกรณ์อื่นๆอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ เคลื่อนไหวกล้องอะไรแบบเนี้ยก็จะมีแผนกที่ดูแลชื่อว่าแผนก grip ทีนี้เนี่ย best boy เนี่ย ก็คือจะเป็นพนักงานในแผนก ทีมไฟแล้วก็แผนก grip นี่แหละ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางที่เขาก็ทำงานร่วมกันนะ grip กับ ทีมไฟหรือบางที่ก็ใช้เป็นแบบ ทีมเดียวกันได้ซ้ำ ถ้าสมมติว่างบมันน้อยแต่ถ้าทีมใหญ่ก็แยกออกไปก็อาจจะมี best boy ที่เป็น grip กับ best boy ที่เป็นทีมไฟแยกกันแต่ best boy เนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งช่างไฟหรือว่าพนักงาน grip นี่แหละ ที่เป็นเหมือน พี่ใหญ่ เป็นเหมือนเลขาประจำตำแหน่ง อย่างสมมติว่าแผนกช่างไฟอะไรเงี้ยหัวหน้าแผนกอ่ะก็คือ gaffer ใช่ไหม gaffer ก็คือจะเป็นคนที่ออกแบบแสงสมมติว่าตากล้องบอกว่าพี่ครับผมต้องการแสงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยช่วยไปจัดให้หน่อย gaffer ก็จะบอกแล้วอ่ะขึ้นไฟ ดวงนี้ทางซ้ายขึ้นไฟดวงนี้ทางขวาอะไรอย่างเงี้ย ลูกน้องที่เป็นช่างไฟต่างๆก็ไปทำตามโดยที่มี best boy เนี่ยเป็นหัวหน้าของทีมไฟที่ไปจัดการเรื่องเหล่านี้อีกทีหนึ่งเช่นเดียวกับทีม grip ก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าตากล้องบอกว่า วาง dolly จาก มุมนี้นะไปถึงไปอีก5 เมตร10 เมตรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็best boy ก็เป็นคน supervise เป็นคนดูแลพนักงาน grip คนอื่นๆรวมถึงว่าในเรื่องที่ต้องประสานงานอย่างนัดเวลาทำงานนับจำนวน OT หรือว่าเรื่องแบบติดต่อเอกสารทำจ่ายเงินอะไรต่างๆทำประกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะให้ ตัวที่เป็นคนที่เป็น best boy เนี่ยเป็นคนดูแลให้เป็นหลัก คือสรุปก็คือเหมือนกับว่าเป็นรองหัวหน้าเป็นเลขาของกลุ่มอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่า best boy อ่ะ
คือจริงๆอ่ะไม่ได้ คือเราคิดว่าน่าจะแบบว่า เวลาเรียกช่างไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่า boy เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายอ่ะ ทีนี้มันก็จะมีหัว ตำแหน่งหัวหน้าของ boy อ่ะ ก็จะเป็น best boy ก็คือผู้ชายเด็กผู้ชายที่ดีที่สุดนั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะ รวมถึงจริงๆแล้ว เรื่องคำใน วงการทำหนังที่มันมีความแบบ ระบุถึงเพศหรือมีความ จะเหยียดเพศอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีอีกคืออย่างเช่น ไฟเนี่ยมันก็จะมีไฟที่ เป็นสีเหลืองกับไฟที่ ออกจะสีแดงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ช่างไฟเขาก็จะมีคำศัพท์ที่เรียกว่า blonde กับ redhead คนไทยจะไม่ค่อยใช้บลอนด์แต่ว่าจะใช้ redhead ทุกวันนี้เราก็ยังเรียกไฟ redhead ที่เป็นไฟแบบดวง มันจะก้นมันจะทาสีแดงๆแล้วก็แบบเป็นไฟทังสเตนเป็นไฟที่แบบให้แสงสีส้มๆอะไรอย่างเงี้ย redhead ก็คือสาวผมแดงฮะบลอนด์ก็คือสาวผมบลอนด์ เวลาไปให้แบบไปเอาไฟดวงนี้มาหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้คำว่าไปเอา redhead มาหน่อย อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าให้ผู้ชายไปเอาสาวผมแดงสาวผมบลอนด์มาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนนี้ คำว่า best boy เนี่ยก็ยังใช้อยู่นะแล้วก็ ถึงบางตำแหน่งจะเริ่มมีการเปลี่ยนแบบเอาเรื่อง gender ออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า best boy ก็เราก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนใช้เป็น best girl นะแต่ว่าจริงๆมันน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเราเพิ่งไปคุยกับพี่โปรดิวเซอร์คนหนึ่งมาว่าเทรนด์ของฮอลลีวูดรวมถึงหลายๆประเทศ ที่หัวก้าวหน้าต่างๆตอนเนี้ย ปรากฏว่าวงการทำหนังเริ่มมีคนที่เป็นแผนก กล้องและไฟ และ grip เนี่ยเป็นผู้หญิงมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งปกติ ในทาง film production อะไรอย่างเงี้ยตำแหน่งอื่นๆน่ะ อคติทางเพศมันเริ่มลดน้อยลงมากแล้วก็จริงแบบเรื่องการที่ว่าแบบตำแหน่งนี้ต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรเงี้ยมันก็เริ่มลดน้อยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่างตากล้องจะเป็นผู้หญิงก็ได้ continue จะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าไอ้ตำแหน่งพวกช่างไฟหรือว่าช่าง grip ที่เขาต้องทำงานกับอุปกรณ์พวกนี้ที่มันมีความ ใหญ่และหนักอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้มันก็จะแบบ เราก็จะมักรู้สึกว่า มันจะต้องเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน่าสนใจว่าในเทรนด์ต่างประเทศตอนเนี้ยมีผู้หญิงมากขึ้นเรื่อยๆ
ในประสบการณ์ในกองถ่ายที่เคยทำก็ยังเรียกว่า best boy กันอยู่ปะ
ใช่เรียกว่า best boy นะแต่ว่า จริงๆแล้ว กองถ่ายที่เราไปทำมามันก็จะไม่ค่อยเรียกกันด้วยตำแหน่งก็เรียกเป็นชื่อไปเลยมากกว่า แต่ว่าเวลาลงในเครดิตอะไรเงี้ยก็จะมี best boy
คนไทยก็ทับศัพท์ว่า best boy เลยใช่ปะ
ใช่ใช่
อืม
มีภาษาไทย
เคยเจอแบบผู้หญิงทำ best boy ปะที่เคยทำส่วนตัว
ที่เคยทำมาเลยยังไม่เคยเจอผู้หญิงจัดไฟเลยนะถ้าไม่นับกองนักศึกษา แบบที่ไปทำกันเองอ่ะ ถ้าทำในแบบชีวิตจริงโลกของการทำงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ นะคือภาษาไทยจะเรียกช่างไฟว่าน้าไฟ
อืม
เพราะว่าคนที่มาทำก็จะมีลักษณะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนจริงๆสมัยเนี้ยน้าไฟเด็กๆก็เยอะแต่ก็จะเรียกว่าน้าอยู่ดีเพราะว่ามันติด แบบ
อืม
กลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วเป็นคำติดปากว่าน้าไฟ ซึ่งก่อนหน้านี้กระท่อมยังไม่ถูกกฎหมายแต่ว่าน้าไฟเหล่านี้ก็จะค่อนข้างรู้จักพืชชนิดนี้ดีแต่ว่าตอนเนี้ยกระท่อมถูกกฎหมายแล้ว
อืม
เราก็จะเริ่มเห็นน้าไฟเปิดเผยมากขึ้นในการแบบ ใช้กระท่อมในการช่วยให้แบบทนงานทนแดดอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆงานมันก็หนักจริงๆอ่ะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าโหผู้หญิงที่มาทำอ่ะเขาก็ต้องมีความแบบ แข็งแกร่ง ประมาณนึงเหมือนกันนะ ซึ่งก็รู้สึกว่าที่นี่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะที่ผู้หญิงจะทำอ่ะเพราะว่าสมัยเรียนอ่ะ คือก็ได้มีโอกาสยกไฟยกอะไรบ้างมันก็หนักแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักขนาดไม่ไหวขนาดนั้นอ่ะ แต่ว่า แค่มันอาจจะแบบมันก็เป็นสิ่งที่เราสังคมเราปลูกสร้างกันมาว่า ของหนักของใหญ่ต้องให้ผู้ชายยกอะไรเงี้ย
อืม
อืม แต่ถ้าเหมือนแบบถ้าในอดีตอะมันก็คือเป็นอาชีพ เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะแบบผู้ชายเป็นกันเยอะอะไรอย่างงี้บ้างมันก็เลยมีคำว่าบอยพ่วงมาด้วยเป็นปกติอะไรอย่างงี้
ถูกต้องเลยคล้ายๆกับ continuity girl เหมือนกัน แล้วก็คล้ายๆกับ boom man ที่เป็นคนถือบูมเพราะเหมือนกันเลยเพราะว่าบูมอ่ะมันจริงๆบูมมันไม่ได้มีน้ำหนักเยอะหรอกแต่ว่าปัญหาของบูมก็คือว่าไมค์บูมก็คือว่ามันจะเป็นไมค์ที่มีก้านยาวๆอ่ะทุกคนนึกออกไหมซึ่งก้านนั้นจะเรียกว่า boom pole หรือเสาบูม ซึ่งก้านยาวเนี้ยมันเพราะว่าเราจะต้องยื่นไอ้ส่วนที่เป็นไมโครโฟนอ่ะเข้าไปให้ใกล้ปาก ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงต้องการจะอัดเสียงที่สุดซึ่งก็มาได้เป็นปากของนักแสดงทีนี้ปรากฏว่าเวลากล้องมันตั้งอยู่แล้วมันก็เห็นภาพกว้างใช่ปะ แต่ทำยังไงที่จะให้ไมค์มันใกล้ปากแต่ว่าไม่เข้าไปอยู่ในภาพเขาก็มาจะต้องถือยกสูงแบบยกเอายืดก้านเนี่ยมาให้ยาวๆแล้วก็ยก
อืม
สูงๆ
ก็ถือค้างไว้ฮะ
ให้ไมค์มันลอยอยู่ ใช่แล้วถ้าซีนหนึ่งสมมติคุยกันหลายนาทีมากๆก็ต้องยืนถือค้างเกร็งไว้อย่างนั้นน่ะซึ่งมันเมื่อยมาก มันไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อยมากแล้วมันก็ต้องถือให้นิ่งมากเพราะว่าถ้ามันเริ่มสั่นบางทีมันอาจจะเห็นเงาหรือว่าบางทีเสียงเองที่มันเข้าไป กระทบ แบบไมค์มันดีมากจนจับแม้กระทั่งเสียงสั่นของคนถือไมค์บูมอะไรอย่างเงี้ยแกะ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 อะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหา
อืม
ใช่บูมก็เลยกลายเป็น boom man แต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็ใช้คำที่กลางมากขึ้นเป็น boom operator หรือว่าผู้ควบคุมไมค์บูม
อืม เอออันนี้เจอแบบว่า fact ตลกตลกนิดนึงมีตำแหน่งจริงๆมันมีตำแหน่ง worst boy ด้วยอะ
อ้าวเหรอ
ก็
คืออะไรอ่ะ
คือแต่จริงๆอะมันก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าในเป็นหนังตลกเรื่อง Airplane 2 The Sequel มันเป็นหนัง1982ใช่ไหมก็คือแบบใน end credit อ่ะเขาก็มีแบบว่าเขียนชื่อ the ชื่อ Best Boy ปกติอะไรแต่ว่ามันก็มีข้างใต้ก็มี Worst Boy ตามขึ้นมาซึ่ง <laughs> Worst Boy คนนั้นก็คือ Adolf Hitler
อ๋อ
<laughs>
อืมอันนี้เป็นเกร็ดไปเจอมาเฉยตลกตลก
ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ
อืม
นั่นแหละก็ คงเป็นตำแหน่ง best boy คร่าวๆ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าแถมไปเยอะเลย ก็มีแถมคำว่า grip แถมคำว่า gaffer ใช่ไหม แถมเรื่อง boom operator ไปนิดหน่อย
อืม
แต่ว่าขอปิดท้ายอีกทีหนึ่งว่าก็จริงๆก็เป็น
โอเค
movement ที่ดีว่าในยุคที่โลกเรากำลังตื่นตัวเรื่องความหลากหลายทางเพศมากขึ้น หรือบทบาททางเพศ อคติทางเพศอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ก็ดีใจที่ได้เห็นวงการหนังก็เปิดที่ทางให้เพศที่มีความหลากหลายมากขึ้นเข้ามาทำในตำแหน่งที่ อาจจะแบบเคยถือครองโดยเพศใดเพศหนึ่งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย เราเชื่อว่ามันความหลากหลาย ที่มันอยู่เบื้องหลังกองถ่ายอะไรเงี้ย มันก็จะส่งผลให้สื่อที่มันออกมา มันสะท้อนความหลากหลายด้วยเหมือนกัน ก็ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับความรู้อะไรเล็กๆหน่อยๆเป็นสาระไป อาจจะทำให้เวลาดูหนังแล้วดู end credit แล้วก็ได้รับอรรถรสมากขึ้น หรือเข้าใจการผลิตภาพยนตร์มากขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีคำศัพท์ทางภาพยนตร์ที่อยากจะรู้จักมากขึ้นอีกก็สามารถติดต่อเรามาได้ทางหิวหนัง Podcast ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube หรือว่า Gmail ก็ได้ ก็ ทักมา ค่ะ ก็อย่าลืมไป subscribe ใน Face เอ้ยในอย่าลืมไป subscribe ใน YouTube นะคะ ให้ถึง 1,000 คนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเตรียมมี exclusive content ที่จะปล่อย รวมถึงเราก็อยากจะเป็น Facebook Community จะได้มีช่องทางในการพูดคุยกับทุกคนมากขึ้นนะคะ โอเค ก็ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ